พ่อดูนี่นะเหรียญบาทธรรมดา เหรียญ2 บาท นี่
เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ
บอกแล้วตอนมันเทพ นี่ไง ถ้าพ่ออยากรู้ก็ไปดูคอมเมนต์หนูพ่อเดี๋ยวพ่อจะรู้
ทำไมของมันมา ไปเรียนจากไหนมาวะ เดี๋ยว คอมเมนต์ก่อน เฮ้ย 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 ตอง
อ้าว
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
โอ้จะฝึกได้พ่อพลังวิเศษมันยากนะพ่อ
ทำได้ไงอ่ะพี่ตอง สุดยอดอย่างตึงอะครับ เหมือนนะ
เฮ้ยพ่อเจ๋งอ่ะแต่มันวิเศษจริงเหรอพ่อ ขอลองว่าสิพ่อ
เฮ้ย โอ้ยตอง
โอ้พ่อมันน้องก็นึกว่าลูกโป่งวิเศษมันซ้อนกัน2 อันนะพ่อโอ้โหอะไรเนี่ย เพื่อนดูอะไรนะเราจะเสกไม้บรรทัดให้ทะลุเงิน เฮ้ยจริงเหรอ 1 2 อ่ะ 1 2 อ่ะ 1 2 1 2
พี่ตอง
ครับ
เอาเงินมาเล่นได้ไงเนี่ยขาดหมดแล้วเนี่ย หายากรู้ไหมเนี่ยเงินเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาท เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อมันเป็นมายากลตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ ก็ปึ๊บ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 อย่างนี้พ่อมันมีไม้บรรทัด2 อัน กับแบงค์1แบงค์ไม่เห็นขาดเลยพ่อเนี่ยเห็นไหมไม่ขาดเลย
ไม่มีอะไรงั้นพ่อไปแล้วเล่นกันต่อไป
จ้าลูกโตๆใหญ่ๆหวานๆเลย
พอหลอกคุยแล้วตอง
แอบหยิบส้มไปเลย
ใส่ถุงมาหมดเลยนะ พ่อค้า เออ เมื่อวานข้างหลังนู้นเขามีอะไรกันนะครับ เสียงดังมากเลย
ไม่รู้เลยครับ
เออโหรำคาญมากเลยเนี่ยผมเดินมาตลาดนี่ วุ่นวายมากเลยอ่ะผมนี่รำคาญมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะครับ
เออ เห็นไหมครับพ่อค้า
ไม่เห็นนะครับ
โอเคครับโอเคโอเคครับแค่นี้ครับไม่รบกวนแล้วครับ
หัวใจเจ้าหวานเลย
หืม
พ่อต้องมีมายากลใหม่มาอีกแล้ว
อะไรอีกอะพี่ตองมายากลอะไรอีกอะไหนมาโชว์สิ
พ่อดูนี่นะ 1 2
โอ้โหพี่ตอง พอเลยตั้งแต่เด็กอนุบาลแล้วนี่1 บวก 1 เป็น 2วันนี้ ไปฝึกมาใหม่ไป ออม
เมื่อกี้แค่วอร์มพ่อออกกำลังกายซ้อมๆไปก่อนรอบนี้ฝึกวิชาใหม่มาอีกแล้ว ดูดีนะพ่อ ยางอยู่ข้างขวานะพ่อ ยาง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  1 2ว้าวโคตรตึง
เฮ้ย
โคตรเก่งบอกแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยตองทำไงสอนมึงนี่
ไปแล้วนะพ่อให้คนดูสังเกตเอง อะไรพ่อ ฮะ
เอาส้มโอไปฝากป้าข้างบ้านให้หน่อยลูก
ครับบ้านข้างๆนี้ใช่ไหมพ่อได้เลยพ่อ
ตอง
ครับ
มันอันตรายใส่หมวกกันน็อกด้วยสิลูก
ครับ
พ่อเข้าไปเอาให้ในบ้าน
ครับ แค่หมวกกันน็อกอันเดียวทำไมพ่อนานจังเลย รู้แล้ว
อ๋อพ่อมาแล้วลูกได้แล้ว
ไม่ทันแล้วพ่อ เห็นไหมพ่อเราก็คิดเองเป็นพ่อไปแล้วนะพ่อ
ไปนะ